เอาละฮะกลับมาเป็นสุดท้ายฮะกับเนวัดดาวออนทีวีนะฮะใครเขาไอแคกงานเข้าเหรอครับผม
ครับผม โทรศัพท์เข้ามาเมื่อกี้คิดหนักเหมือนกัน
หมื่นตึ๊บนะครับผม หมื่นตึ๊บนะครับผมนะครับผมอ้าวอย่างนี้อย่างน้อยเราก็ ยังมีกำลังใจต่อสู้กับชีวิต
ครับ
อย่าสิ้นหวังนะฮะก็เดี๋ยวลองคุยกับทาง บอยสิทธิชัยผ่านดูกันนะฮะว่าขอในส่วนของรายได้มาช่วยจุนเจือหรือว่ามาแก้ไขในคดีที่เกิดขึ้นนะ
ครับผม
ที่หนึ่งนะฮะอ่ะมาถึงเคสนะฮะต้องบอกว่าในส่วนของหน้าเฟซเราสามารถที่จะแชร์ได้
ครับ
ในส่วนของสิ่งที่คุณอยากจะช่วยเหลือสังคมก็มาแชร์ในเฟซหรืออาจจะเป็นการแชร์
ครับ
คลิปรายการเรา
ครับ
ส่งต่อถึงหลายๆคนให้ดูกันได้นะครับมีสองเคสมาฝากกันนะครับเป็นเคสแรกก็คือช่วยบริจาคให้น้องหน่อย
ครับผม ครับ
เป็นเคสของ เด็กหญิงสองพี่น้องครับวัย
อ่าอันนี้ผมอันนี้ผมแชร์ไป
ว่าว่าไงซิว่าไงซิว่าเรามา
ก็เป็นรู้สึกว่าข่าวเนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าไหนจริงอันไหนอันไหนเท็จเพราะบางทีบอก
อืม
บางทีบอกพ่อตายแม่ติดคุกบางข่าวบอกแม่ตายพ่อติดคุกอะไรเงี้ยแต่ใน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 ใบของเราเขียนว่าเออเด็กสองพี่น้องวัยเก้าขวบและสิบสี่ปีอยู่กันลำพังมาเกือบห้าปี
อืม อืม อ่า ห้าปีละ อ่า
พ่อตายแม่ติดคุกรับจ้างเก็บยางมีรายได้วันละสี่สิบถึงห้าสิบบาทประทังชีวิตมองไม่เห็นอนาคตวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือชื่อ
มาอยู่กันสองคนเหรอ
ครับ
อ้าวแล้วใครดูแลวะเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ผมก็แชร์ไปแล้วก็เคสนี้ผมโอนไปด้วยมั้ง
นะฮะ
น่าใช่
ก็ชื่อบัญชีขึ้นมาหน้าจอนะครับเด็กหญิงเจนจิราไกรเทพนะฮะก็ธนาคารออมสินนะฮะเลขที่บัญชี
ครับผม ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เป็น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  เป็นบัญชีของ อาเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าน่าจะใช่น่าจะใช่ก่อนหน้านี้
อืมอืมนะฮะอันนี้คือเคสแรกนะฮะใครที่อยากจะช่วยเหลือทั้งสองพี่น้องนะฮะก็หน้าจอจดทันหรือเปล่า ถ่ายแนะนำครับว่าช่วยแชร์หรือว่าง่ายๆครับคุณถ่ายรูปหน้าจอ บางทีเราก้มหน้าก้มตาหาปากกากระดาษมา
เนี่ยผมเห็นรูปนี้น่าสงสารเลยร้องไห้แล้วเป็นเด็กแล้วเด็กสู้ชีวิตอ่ะเออเราชอบอ่ะเด็กสู้ชีวิตอ่ะ
อืม นะฮะ นะฮะ อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเคสนะครับผมเองก็ฟังข่าวเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของทางสภากาชาดไทยนะครับประกาศหา กลุ่มเลือดกลุ่มพิเศษต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยมีเลือดกลุ่มพิเศษก็คือ อาร์ เอช ลบ ร้อยคนจะมีสามคน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งพันคนจะมีสามคนนะฮะหนึ่งพันคนจะมีสามคนแสดงว่า อีกเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคนเนี่ยจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า
กรุ๊ปธรรมดา
อาร์ เอช positive นะฮะก็คือเป็นเลือดธรรมดาทั่วๆไปและเรื่องของเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะอาจจะมีเคสที่สำคัญเคสด่วนๆเนี่ย จะมีแค่เพียง หกพัน คนในประชากรของคนไทยอ่ะเจ็ดสิบกว่าล้านเกือบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะจะมีแค่ หกพัน คนซึ่งเป็นคนที่อยู่ในชมรมเลือดกรุ๊ปพิเศษ มันมันไม่พอไงนะฮะซึ่งล่าสุดนะฮะเขาบอกว่า ต้องการด่วนครับ วิกฤตหนักไม่มีโลหิตหมู่หายาก อาร์ เอช negative นะฮะ
อืม
เพื่อที่จะช่วยผู้ป่วยโคม่าหนัก ที่ต้องการผ่าตัดคลอดบุตร หัวใจเนื้องอกในสมอง เลือดออกในลำไส้
ครับ
ก็มีอยู่ในโรงพยาบาล ในกรุงเทพนะฮะแล้วก็ต่างจังหวัดกว่า สองร้อย แห่ง ขอเบิกจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูนิตนะฮะเป็นกรุ๊ป O อาร์ เอช ลบ แล้วก็กรุ๊ป A อาร์ เอช ลบ รวมทั้งกรุ๊ป B อาร์ เอช ลบเฮ้ยกรุ๊ป B อ่ะ มันต้องไปดูไงว่าเรากรุ๊ป B B อะไร
ผมก็อย่างที่ผมบอกเคยบอกไปแล้วมั้งผมเคยไปโรงพยาบาลศิริราช
เออไม่ได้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 
ใช่ไหม ผมเคยจะไปบริจาคให้น้องแถวบ้านผมเขาบอกมันไม่ได้
เป็น เป็นเกณฑ์ห้าม
ครับ
การที่สักมาฮะนะฮะก็ ใครที่อยากจะช่วยเหลือนะฮะนิดนึงแล้วกันตอนนี้ต้องการด่วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อชีวิตด้วย
ครับเป็นการต่อชีวิตคนเลย
ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เลยนะฮะเอางี้ถ้าคุณเป็นคนที่เลือดกรุ๊ป O กรุ๊ป A กรุ๊ป B ลองไป ไปที่สภากาชาดหรือว่าอาจจะเป็นคลินิกใกล้บ้านไปตรวจกรุ๊ปเลือดได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นกรุ๊ปพิเศษก็ได้แล้วก็ช่วยเหลือนะฮะ หรือ ตรงไปเลยที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะฮะอยู่แถวอังรีดูนังนะฮะก็จันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็จะเปิด แปดโมงถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะฮะส่วนอังคารแล้วก็พฤหัสจะเป็น เจ็ดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะฮะส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่เช้าเลย แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะก็ฝากไว้เป็น สิ่งที่ช่วยกันได้นะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะเป็นปัจจุบันทันด่วนแล้วอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักด้วย
ครับผม
อย่างน้อยก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับ เอาละฮะมาถึงช่วงท้ายนะฮะใครที่อยากจะฝากข้อมูลนะฮะฝากคำถามนะฮะเราก็จะมาตอบกันทุกวันพฤหัสครับ Facebook ขึ้นมาหน้าจอแล้วมีอะไรปิดท้ายไหมฮะเนกับเรื่องที่เราต้องเดินต่อไปกับชีวิตข้างหน้า
ก็ ก็เดี๋ยวก็คิดว่าก็คงไม่น่าจะมีอะไรก็คงว่าเอ่อเพราะอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
ก็เขาก็เป็นเพื่อนของคนที่
มีเบอร์ไหม
ยังไม่มีแต่แต่แต่ตอนนี้กำลังเชื่อมกันอยู่ว่าจะเอายังไงกัน
เออ
ว่าจะเอายังไงกัน
พี่ว่าถ้า อันนี้แหมเราก็ไม่รู้นะในเรื่องของศักดิ์ศรีส่วนหนึ่ง
คือถ้าเขาก็ถ้าตัวเขายอมรับในส่วนที่เขาผิดบ้าง
อืม
เหมือนกันถ้าเขาก็ยอมรับบ้างว่าเขาก็
คนละครึ่งทางอ่ะ
อ่าเขาก็ไอ้นี่มาก่อนอ่ะเขาก็เป็นคน สร้างเรื่องมาก่อนอ่ะถ้าเขายอมรับผิดมาบ้างแล้วทีนี้เขาจะเออให้ถ้าทองเขาหายจริงเขาจะให้ให้ช่วยเมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนตอนช่วงพักเบรกก็มีพี่โทรมาเขาก็คุยกันว่า
อืม อืม
เอ้ยถ้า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 ยังไงถ้าทองหายจริงถ้าเราก็อยากให้เรื่องจบใช่ไหมเราก็อยากให้เรื่องจบแต่เราบอกกล้าพูดตรงนี้กล้าไปสาบานที่ไหนก็ได้ให้ให้ยังไงก็ได้ว่าผมกับพี่ผมเนี่ยไม่ได้เอาไปแน่นอนครับ
อืมอืม อืม
แต่ในกรณีถ้าเราก็อยากให้เรื่องจบเราก็ไม่อยากให้มันขึ้นลงขึ้นศาลอ่ะ
ครับ
อืมก็ก็ต้องคุยว่าเขาจะให้อะไรยังไงเพราะ
หรือว่า
เพราะอย่างทองสามบาทอย่างเงี้ยทองสามบาทก็ ราคาประมาณหนึ่งแต่ถ้าถ้าสมมุติจะสู้คดีกันโอ้โหแต่คนประกันตัวกันมันก็ต้องหลายบาท
ครับผมหรือ หรือง่ายๆครับเนพี่มีทางออกให้เน ทองเท่าไหร่สามบาท
สามบาท
เราจ่ายเป็นครีมใช่ปะเราเองเนี่ยก็ทำสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของครีมอยู่แล้ว
เอา เอาฮาตลอดเลยอ่ะเขาเครียดอยู่
เขาไม่อยากเครียดไงไม่อยากให้เครียด
เขาเครียดอยู่เนี่ยเนี่ยเสร็จจากรายการเนี่ยต้องดิ่งไปนั่งคุยกับผู้ใหญ่
อ่ะก็เรียกว่า <coughs> ขอให้ได้ทางออกที่ดีที่สุด และเรื่องเรื่องพี่ก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของอ่ะพูดตรงๆนะเรื่องของอีโก้เรื่องของศักดิ์ศรีของการที่เราก็ถือว่าเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งอ่ะถูกป่ะ
ศักดิ์ศรีจริงๆผมก็โยนทิ้งไปแล้วพี่จริงๆผมก็โยนทิ้งไปแล้วแต่
อ๋อเหรอ
แต่แต่แต่
ยังเห็นเต็มตัวอยู่เลยเนี่ย
แต่เขาจะ เข้าใจว่า เออน้องโดนกระทืบมาปะบางทีอ่ะ
อืม
เข้าใจปะพี่เข้าใจตรงนี้ปะ
เข้าใจเข้าใจเราเองก็ต้องดูแล
ใช่เราก็ต้องดูแลอ่ะถ้าเราไม่ดูมันแล้วหมาที่ไหนจะโทร
นะ นะฮะ เอางี้นะฮะก็ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ดูอยู่ก็ตามแต่หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เขาดูอยู่เนี่ย
ครับ
ผมว่า คนไทยด้วยกันคุยกันรู้เรื่องนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลบราค่าฟันไปทำไมอย่างน้อยเรามาคุยกันตามหลักของความจริง
ครับ
บนความถูกต้องดีกว่า
คือมันไม่คุยคุยกันเราคุยกันแบบคนมีไลน์คุยกันเลยดีกว่า
อืม
เออเขาก็ ไลน์ล้นแวนงั้นเรา เอาคุยแบบจิ๊กโก๋คุยกันน่ะพี่ก็จะ
โอเค
เอาคุยกันแบบจิ๊กโก๋คุยกันนะว่าจะเอาไง
โอเคนะฮะอ่ะก็จบรายการนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่
ครับ
นะฮะกับรายการเนวัดดาวออนทีวีนะฮะวันนี้ทั้งเนแล้วก็เซอร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับ